เอานะ คุณต้องการที่จะขัดจังหวะคนบางคน ระหว่างการอภิปรายกันในห้องเรียน คุณก็เลยยกมือคุณแล้วก็พูดว่า นักเรียนต้องการขัดจังหวะนักเรียนต้องพูด excuse me มีไหมคะ excuse me ไม่มีนักเรียนต้องพูดว่าอะไรคะ Choice Can I say something? Can I แปลว่าอะไรคะ ขออนุญาต ขออนุญาตให้ผมพูดอะไรบางอย่างได้ไหมครับ ขออนุญาตให้หนูพูดอะไรบางอย่างได้ไหมคะ นี่คือขออนุญาตจริงไหมคะ Choice หนึ่งบอกว่าหยุดคุยแล้วอนุญาตให้หนูพูด ไม่ใช่ จริงไหมคะ Why don't you let me talk? ทำไมคุณไม่ปล่อยให้ฉันพูดบ้างล่ะ It's my time now. ตอนนี้ถึงเวลาฉันแล้ว งั้นสุภาพน่าจะพูดว่า Can I say something? ได้นะ ต่อไปข้อ 10 ค่ะ ข้อ 10 นักเรียนว่าข้อ 10 นักเรียนตอบอะไรเอ่ย คิดนะคะ เอายัง คุณต้องการขอยืมหนังสือ ออกจากห้องสมุด ในเวลานักเรียนต้องการขอยืมหนังสือก็ต้องถามว่า หนังสือเล่มนี้ขอยืมออกจากห้องสมุดได้ไหมคะ ใช่ไหมคะ หนังสือเล่มนี้ขอยืมออกได้ไหมคะ ขออนุญาตขอยืมออกได้ไหมคะ จริงไหมคะ Can I จริงไหม Can I take this book out? Can I ขออนุญาตอีกแล้ว เห็นยัง ผ่านแล้วนะ rent แปลว่าเช่าไม่เกี่ยวเลยตรงนี้งั้น Can I take this book out? ต่อไปข้อ 11 ค่ะ 11 คุณไปเยี่ยมเพื่อนในโรงพยาบาล เมื่อคุณ ออกจากเพื่อนคุณก็เลยพูดว่า เวลาไปเยี่ยมเพื่อน เวลาจะกลับก็ต้องบอกว่า หายเร็วๆนะ จริงไหมคะ หายเร็วๆนะ Get well soon. Recover แปลว่าหายป่วยได้ หายป่วยดีกว่า <laughs> เราบอกน่าจะบอกว่าหายเร็วๆนะ จริงไหมคะ Get in shape แปลว่าหุ่นดี รักษาหุ่นนะ <laughs> ไม่เกี่ยวกับรักษาหุ่น Speed up แปลว่าเร่งความเร็วก็ไม่เกี่ยว ต่อไปข้อ 12 12 คิดนะคะ ลองดูซิ 12 เพื่อนคุณมาค่ะ มาเพื่อ see you off จำได้ไหมสำนวน see someone off see someone off แปลว่ามาส่ง เพราะฉะนั้นเพื่อนคุณมาส่งคุณที่สนามบินค่ะ เพราะว่าคุณกำลังจะไปเรียนต่อต่างประเทศ ก่อนที่คุณจะ get on the plane ก่อนที่คุณจะขึ้นเครื่อง คุณก็เลยบอกกับเพื่อนพูดกับเพื่อนว่า พูดอะไรคะ ขอบคุณนะที่มาส่ง ใช่ไม่ใช่ พูดไหมคะ have a good trip ไม่ have a good trip น่าจะเป็นเพื่อนๆบอกคุณว่าเดินทางขอให้เดินทางให้ปลอดภัยนะ เดินทางให้มีความสุขนะ ขอให้เดินทางโชคดีนะ ใช่ไหมคะ งั้นตรงนี้ต้องบอกว่า thank you for coming ต่อไปข้อ 13 13 ถูกหมดยังคะ มีหลายคนถูกหมดแล้วนี่เห็นไหมคะ ภาษาอังกฤษคะแนนได้มาแต่ละคะแนนง่ายๆ ขออย่างเดียวนักเรียนฝึกฝนให้ดี ดูข้อ 13 ค่ะ คุณอยู่ในที่ประชุม และมันกำลังจะสายแล้วกำลังจะดึกแล้ว คุณก็เลยพูดว่าอะไร แล้วบอกว่าแล้วพบกันอีกพรุ่งนี้ แสดงว่าตอนนี้ขณะนี้มันดึกแล้ว ประชุมมานานแล้วจริงไหมคะงั้นตรงนี้น่าจะพูดว่า It's been a long day. It's been a long day. งั้นตรงนี้น่าจะพูดว่าโอ้ประชุมมานานแล้วนะ ประชุมต่อพรุ่งนี้เถอะ ใช่ไม่ใช่ It's been a long day. ต่อไปข้อ 14 ค่ะ นักเรียนต้องคิดนะคะว่าตัวนักเรียนเองทำถูกกี่ข้อ คิดนะคะ คิดดีๆเลย ข้อนี้นักเรียนจำได้ไหมคะ เราดูหนัง Matrix ในหนังบอกว่า you are 2 hours late ใช่ไหมคะงั้นตรงนี้ขณะนี้เราก็น่าจะพูดว่า it's 2 kilometers away ใช่ไม่ใช่งั้นเราจะเห็นว่าไอ้ตัวนี้จะมาข้างท้าย ตัวเลขจะมาตรงนี้เห็นไหมคะ 2 kilometers away ยัง ข้อ 15 ค่ะ ข้อ 15 นักเรียนดูสิคะว่าตัวนักเรียนจะตอบข้อไหน ดูให้ดีนะ ดูให้ดีนะ สถานการณ์กำหนดว่าคุณสอบข้อสอบยากมากเลย คุณก็เลยบ่นกับตัวเอง จำได้ไหมคะ เวลานักเรียนบ่นกับตัวเองเนี่ยบอกโอ้โหข้อสอบยากมากๆ อุทานกับตัวเองจำได้ไหม ประโยคอุทานใช้คำว่า how กับอะไรคะ what ถ้านักเรียนจะใช้ what ต้องเป็น what a difficult test แล้วก็ it is จริงไหมคะ ต้องมี adjective มีนามแล้วก็ subject verb ใช่ไม่ใช่ ถ้าเป็น how ก็เป็นอะไรคะ how difficult the test is ได้ไหม เห็นไหมคะ นั่นหนูจะเห็นว่าถ้ามี adjective มีนามใช้ what what a difficult test it is แต่ถ้ามี adjective อย่างเดียวแล้ว subject verb ก็เป็น how difficult the test is ยัง อันถ้านักเรียนจำกฎ grammar เรื่องประโยคอุทาน what กับ how ได้ นักเรียนจะรู้ทันทีว่า choice ที่ดีที่สุดตรงนี้คือ how hard this test is ใช่ไหมคะ ได้นะ เอาละค่ะ นี่คืออีก 15 ข้อที่นักเรียนได้ นักเรียนคะ เราฝึกบทสนทนากันมาได้พอสมควรแล้ว นักเรียนคะ สิ่งที่ครูอยากให้นักเรียนก่อนที่เราจะจบ เราจะหมดเวลาก็คือ ดูนะคะ ครูกำลังจะบอกหนูว่าที่ครูเน้นย้ำกันเสมอๆนี้ก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่ครูหาประธานหากริยา ถ้ากริยาตัวนั้นต้องการกรรม ครูถึงจะหากรรม แล้วครูก็บอกหนูว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เจอเครื่องหมายคอมมา ข้างหน้าคอมมาเป็นวลีคือไม่มีประธานไม่มีกริยา ครูปิด ครูหาประธานกริยาก่อน ถ้าประธานกริยาตรงนี้ หนูอ่านรู้เรื่องสมบูรณ์แล้ว จบ แต่ถ้าหนูอ่านไม่รู้เรื่องไม่สมบูรณ์ไอ้ส่วนนี้มันช่วยหนู ไอ้ส่วนขยายมันจะช่วยหนูค่ะ นึกออกไหมคะ นั่นคือประเด็นต่อมา ประเด็นต่อมาก็บอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ข้างหน้าคอมมาเป็น to verb 1ครูบอกว่าให้เราทำไมก่อนคะ ปิดก่อนเก็บไว้ก่อนเราหาประธานกริยาก่อนนะ เมื่อหนูหาประธานกริยาเราทำ action นี้ทำทำไมทำเพื่อที่จะ ทำทำไมทำเพื่อที่จะงั้นตรงนี้ to แปลว่าเพื่อที่จะจำได้ไหมคะแล้วข้อสอบบางทีไม่ได้ออกแค่ to อย่างเดียวข้อสอบออกคำว่าอะไรคะ in order to ที่แปลว่าเพื่อที่จะและข้อสอบออกคำว่า so as to ที่แปลว่าเพื่อที่จะงั้นทั้งหมดตรงนี้ถ้าอยู่ข้างหน้า เราปิดแล้วเราแปลข้างหลังทำ action นี้เพื่อที่จะ เราพยายามฝึกทำแบบฝึกหัดเพื่อทำคะแนนภาษาอังกฤษให้ได้ดีๆเห็นไหมคะนี่คือวิธีการที่ครูเน้นย้ำกับหนู แล้วเราก็บอกว่าเมื่อไหร่ก็ตาม ที่ ข้างหน้าคอมมามีประธานมีกริยาเราแปล แล้วถ้ากริยาตัวนั้นต้องการกรรม ประโยคนี้สมบูรณ์แล้วข้างหลังเป็นเพียงแค่ส่วนอะไรคะส่วนขยาย เราปิดถ้าเราอ่านรู้เรื่องจบแต่ถ้าเราอ่านไม่รู้เรื่องข้างหลังเนี่ยมันจะช่วยนักเรียนในการอ่าน นะคะนี่คือสิ่งที่เรา บอกกับนักเรียน นะคะกับอีกอันหนึ่งก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่นักเรียนเจอประธานกริยาสมมุติตรงนี้เป็นกริยาสองแล้วหลังคอมมาเป็นกริยาสอง แล้วหนูเจอ and ทันทีเลยหลัง and เป็นกริยาสองแสดงว่าไอ้เจ้าประธานตัวนี้ทำกริยาสามตัว อาจารย์รู้ได้อย่างไรเครื่องหมายคอมมาหน้าคอมมาเป็น verb สองหลังคอมมา verb สองหน้า and verb สองหลัง and verb สอง ตัวเครื่องหมายช่วยหนูอยู่เสมอเลยเห็นยังคะ ครูยังไม่ได้ไปจากเครื่องหมายคอมมาเลยเห็นไหมคะ ทั้งหมดตรงนี้ยังอยู่ในเครื่องหมายคอมมาที่ครูเน้นย้ำตอนที่ครูสอนอ่านเสมอเลย เห็นยัง ได้ไหมคะพยายามจับให้ได้ว่าทริคที่ครูทำอย่างไรแล้วครูก็สอนหนูว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่นักเรียนเจอคอมมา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 เยอะๆทำอย่างไร มองแล้วนะคะ ถ้านักเรียนเจอข้างหน้ามีนามเป็นวลี มีนามเป็นวลี มีนามเป็นวลีแล้วถ้านักเรียนมาเจอ verb อยู่เนี่ย หนูบอกครูได้ไหมคะว่านามตัวหนึ่งตัวสองหรือตัวสาม ที่เป็นประธานของไอ้เจ้ากริยาตัวนี้ คอมมาเปิดปิดไหม เราบอกเมื่อไหร่ก็ตามเจอคอมมาเปิดปิดส่วนนี้เป็นส่วนขยายแสดงว่านามตัวสองเป็นประธาน verb อยู่นี่จริงไหมคะ เห็นไหมคะเพราะฉะนั้นสรุปแล้วตรงนี้ก็คืออะไรนั่นเองคะวลีนี่คืออะไรนั่นเองคะวลีประธานอยู่นี่กริยาอยู่นี่เพราะฉะนั้นเราจะแปลเฉพาะประธานกับกริยา ถ้ากริยาตัวนั้นต้องการกรรมเราแปลกรรมเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นบางทีไอ้ส่วนที่เป็นวลีเนี่ยเราไม่รู้คำศัพท์เราไม่ได้แตะต้องมันเลย หรือบางทีนามที่เราไม่รู้เรื่องเนี่ยไอ้ส่วนนี้ช่วยหนูจำได้ไหมคะมีอยู่ครั้งหนึ่งเราเรียนเราบอกว่าเราไม่รู้ P R E Y prey แปลว่าอะไร แล้วเราก็รู้ว่าไอ้เจ้า prey ตัวนั้นก็คือมนุษย์กับสัตว์จริงไหม ถามว่าทำไมเรารู้ว่านั่นคือมนุษย์กับสัตว์เพราะเครื่องหมายคอมมาเปิดปิดไอ้ส่วนนี้เป็นส่วนขยายว่า prey ตัวนี้คือมนุษย์กับสัตว์เห็นไหมคะ นี่คือเครื่องหมายที่ช่วยนักเรียนอยู่ โอเคนะคะ ต่อมาเครื่องหมายที่ช่วยนักเรียนต่อไปคือเครื่องหมายอะไร เราบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเจอเครื่องหมาย dash เครื่องหมาย dash เมื่อก่อนออกมาแค่เส้นเดียวเป็นเส้นยาวๆ แต่ นักเรียนหลายๆคนไม่รู้ว่าเป็นเครื่องหมาย dash อาจารย์ก็ใจดีใจดีออกมาเป็นเครื่องหมายเส้นสั้นๆให้สองเส้น เรารู้ว่าเนี่ยคือเครื่องหมาย dash เราบอกเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเจอเครื่องหมาย dash ข้อความข้างหน้าเป็นข้อความที่สำคัญ เห็นไหมคะ ข้างหลังเป็นเพียงแค่ตัวอย่างคำอธิบายประกอบถ้านักเรียนอ่านข้างหน้ารู้เรื่องจบ แต่ถ้าข้างหน้าหนูมีคำศัพท์ที่ไม่ได้ข้างหลังเนี่ยมันจะช่วย หรือบางทีข้างหลังมีคำศัพท์ที่หนูไม่ได้ข้างหน้ามันจะช่วยเราจะเห็นว่า unseen passage ในโรงเรียนหนูที่เป็น reading comprehension หรือข้อสอบเข้ามหาวิทยาลัย จะออกในส่วนนี้บ่อยมากถามศัพท์ในส่วนนี้ บางทีก็ยังไม่รู้คำศัพท์ในส่วนนี้แต่เรียนรู้ว่าไอ้ข้อความที่1กับข้อความที่2เนี่ยมันมีความหมายทำไมกันคะเหมือนกันมันมีลักษณะเหมือนกันมันเป็นตัวอย่างประกอบกันนั่นเองเพราะอะไรช่วยเครื่องหมาย dash ช่วย มีตัวโผล่มาให้ช่วย อ้าวต่อมาค่ะเครื่องหมายต่อมาไม่ไปด้วยเครื่องหมายอะไรคะเครื่องหมาย colon เราบอกเมื่อไหร่ก็ตามที่เจอเครื่องหมาย colon เครื่องหมายจุด2จุดเนี่ยเช่นเดียวกันค่ะ ข้างหน้าเป็นส่วนที่สำคัญ เห็นไหมคะข้างหลังเป็นเพียงตัวอย่างคำอธิบายประกอบ ถ้าหนูอ่านข้างหน้ารู้เรื่อง ข้างหลังปิดได้เลยไม่สน แต่ข้างหน้าไม่รู้เรื่องข้างหลังเนี่ยช่วยเพราะเบอร์1กับเบอร์2เนี่ยความหมายมักจะทำไมกันเหมือนกัน ต่อมาคะ วงเล็บค่ะ เรามีข้อความข้อความข้อความ แล้วนักเรียนอุ๊ยแปลอะไรไม่รู้เรื่องเลยหนูมีเครื่องหมายวงเล็บ ไอ้ข้อความในวงเล็บนี่แหละค่ะช่วยนักเรียนในการแปล เห็นไหมคะข้อความในวงเล็บนี่แหละค่ะช่วยนักเรียนในการแปลเพราะฉะนั้นหนูจะเห็นว่าเครื่องหมายช่วยนักเรียนมากๆเลย เห็นไหมคะ แล้วมีหนึ่งก็คือเครื่องหมาย semicolon เราบอกเมื่อไหร่ก็ตามเจอเครื่องหมาย semicolon ข้างหน้าก็ต้องมีประธานกริยาข้างหลังก็ต้องมีประธานกริยาหนูต้องหาประธานกริยาให้ได้เพราะสิ่งที่ครูเน้นย้ำกับหนูเสมอเลยคือหาประธานหากริยา เห็นไหมคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราเน้นว่ามีเครื่องหมายช่วยนักเรียนในการอ่าน คราวนี้อาจารย์ขาหนูหาประธานกริยาอย่างไม่คล่อง เราบอกกันว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่นักเรียนหาประธานคำที่ทำหน้าที่เป็นประธานเนี่ยมักจะเป็นนาม ไม่เป็นนามก็เป็นสรรพนาม ไม่เป็นสรรพนามก็เป็น verb ing ไม่เป็น verb ing ก็เป็นพวก noun clause noun clause ก็มีพวกอะไรคะ wh clause กับอะไรคะ that clause นี่คือคำที่ทำหน้าที่เป็นอะไรคะ ประธาน subject แล้วเราก็บอกว่าไอ้คำที่ทำหน้าที่เป็น subject สามารถทำหน้าที่เป็นอะไรได้ object ได้ ดังนั้นนามสรรพนาม verb ing wh clause that clause ก็สามารถทำหน้าที่เป็นอะไรได้ object ได้ โอเคนะคะ แล้วเราก็บอกกันว่าอาจารย์ขานามสำคัญอยู่ที่ไหน ครูก็บอกหนูเสมอเลยเวลาครูทำครูจะขีดให้หนูเห็นเสมอเลยว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่เจอ preposition เปิดวงเล็บนามตัวหน้าเป็นนามหลัก เห็นไหมคะ เจอ of เมื่อไหร่ก็ตามเจอ to เปิดวงเล็บนามตัวหน้าเป็นนามหลัก เห็นไหม เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเจอพวก relative pronoun who whom whose which that พวกนี้เปิดวงเล็บนามตัวหน้าเป็นนามหลัก นึกออกไหมคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเจอ verb 3เฉยๆ เปิดวงเล็บนามตัวหน้าเป็นนามหลัก เมื่อไหร่ก็ตามที่เจอ verb ing เฉยๆ เปิดวงเล็บนามตัวหน้าเป็นนามหลัก เมื่อไหร่ก็ตามที่นักเรียนเจอ subject verb เปิดวงเล็บนามตัวหน้าเป็นนามหลัก เมื่อไหร่ก็ตามที่นักเรียนเจอ adjective วางไว้หลังนามเปิดวงเล็บนามตัวหน้าเป็นนามหลัก หนูจะเห็นว่านี่คือนามหลักที่เราหา และถ้านามหลักตัวนี้เป็นประธาน ส่วนนี้เป็นส่วนอะไรคะ ขยาย หนูเปิดปั๊บหนูต้องปิด ปิด ปิด หนูต้องหาอะไรคะ กริยา ประธาน กริยา ประธาน กริยา ประธาน กริยา แต่ถ้าหนูไม่รู้ศัพท์ตัวนี้ ไอ้ส่วนนี้มักจะช่วยหนู สมมุติหนูไม่รู้คำคำนี้ หนูรู้ว่าตัวนี้เป็นคนเพราะ who จริงไหมคะ เห็นไหมคะ นี่คือสิ่งที่นักเรียนจะต้องมอง ทันไหม แต่ถ้านักเรียนเจอ verb แล้วหนูมาเจอนาม แล้วข้างหลังเป็นส่วนช่วย ไอ้นามตัวนี้ทำหน้าที่เป็นอะไรคะ object และเช่นเดียวกัน ถ้านามตัวนี้หนูแปลไม่ได้ ไอ้ข้างหลังเนี่ยมันช่วยหนู เพราะส่วนที่หนูเปิดปิดวงเล็บเนี่ยเป็นส่วนทำไมคะ ขยาย เห็นไหมคะ นั่นคือส่วนที่เราพูดกัน และข้อสอบมีอยู่ส่วนหนึ่งที่ออกมาก็คือหนูจำได้ไหมคะ เขาให้มาแบบฝึกหัดหนึ่ง สองย่อหน้า แล้วก็ถามว่าเป็นไปได้ว่าย่อหน้าต่อไปจะพูดถึงเรื่องอะไร ย่อหน้าต่อไปจะพูดถึงเรื่องอะไร ซึ่งย่อหน้าต่อไปไม่มีในข้อสอบหนูจำได้ไหม เราพูดกันว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เจอคำถามประเภทนี้ เรารู้ว่า ประโยคสุดท้ายของย่อหน้าที่หนึ่งมีความสัมพันธ์กับประโยคแรกของย่อหน้าที่สอง เห็นไหมคะดังนั้นถ้าคำถามถามย่อหน้าที่3หนูจึงจำเป็นต้องอ่านประโยคสุดท้ายของย่อหน้าที่2จริงไหม เพราะประโยคสุดท้ายของย่อหน้าที่2เนี่ยมันมีความสัมพันธ์กับประโยคแรกของย่อหน้าที่3จริงไหมคะ ใช่ไม่ใช่เพราะฉะนั้นนี่คือวิธีการที่เราได้ฝึกไปแล้วเมื่อครั้งก่อนๆนี้ นักเรียนคะ เวลาที่เราได้ฝึกกันมาเป็นสิบสิบครั้งเนี่ย นักเรียนได้ฝึกตามหรือเปล่า ถ้าฝึกตามนักเรียนทำให้ได้นะคะ ครูยินดีที่จะช่วยและนักเรียนคะครูบอกแล้วว่าครูไม่สงวนสิทธิ์ของครูเลยที่จะให้วิธีการทำข้อสอบไม่ว่าจะเป็นข้อสอบบทสนทนาข้อสอบ cloze test